มีรสชาติอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ลิซ่าก็อยากจะกิน อาหารเปียกอีกแล้วนะคะ
อันนี้ทูน่า
อันนี้ก็เป็นอาหารเปียกที่ลุงหมีสั่งมาให้นะ
อันนี้ทูน่าไก่ เอาอันไหนดี
มันมีอะไรมั่งรสทูน่ากับอะไรนะ
ทูน่ากับทูน่าไก่
ทูน่ากับทูน่าไก่ ก็สั่งมาทั้งหมด2กล่องนะคะ
เอาอันไหนเอาทูน่าเพียวก่อนนะลูก
แต่ละกล่องก็จะมีเท่าไหร่อ่ะ24เนาะแต่ละกล่องก็จะมี24 กระป๋อง
โอเค
ก็มีทั้งหมด48กระป๋อง <laughs> ลุงหมีทุ่มทุนสร้างมากนะ
อ่ะชาชา
ซื้ออาหารเปียกมาให้หลานนะคะ
อีชา
ซื้อออนไลน์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพ่อ
อันนี้เป็นอะไรเป็นทูน่าใช่ไหม
อันนี้ เป็นทูน่า
กินแค่ครึ่งเดียวก็พอมั้งอบมันจะเยอะไปอ่ะ เดี๋ยวออกอีกเหมือนเมื่อวานอ่ะ
เดี๋ยวต้องหาอะไรครับ
หาอะไรหาช้อนมาตัก เอาช้อนคนก็ได้
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบาด
ยังไม่ทันได้เอาอาหารมาวางเลยซ่าพร้อมแล้ว ซ่าพร้อมแล้วใช่ไหมลูก เนี่ยก็เป็นอาหารที่ลุงหมีสั่งมาให้นะคะ จากออนไลน์นะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถูกปากไหมนะ ก็มีทั้งทูน่าล้วน แล้วก็ทูน่าผสมไก่ใช่ไหมอบ
ใช่
ก็จะมีอยู่2รสชาตินะคะ
อ่ะหนูเหรอ
ดูซิว่าเขาจะยอมกินหรือเปล่า
เดี๋ยวนะลูก
หล่อเลือกได้นะ เป็นแมวที่หล่อเลือกได้นะ อันไหนไม่อร่อยก็จะไม่กินนะ อันนี้ทูน่าล้วนใช่ไหม
ทูน่าล้วน
อ่ะเดี๋ยวพ่อจ๋าขยับจานมา ตรงนี้หน่อยเดี๋ยวซ่าจะตก เอากินเลยลูกกินเลย มันจะอร่อยไหมอะลูก อะไรก็ตามถ้าไม่ใช่ยี่ห้อมีโอนะซ่าจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะลองกินดูก่อนลูก
เอาลองดูลองดู
อ่ะ อ่ะพ่อต้องป้อนเหรอ
ให้พ่อจ๋าป้อน เอาใส่มือพ่อจ๋า
เอาลองดูลูก
กินกับมือ ทำไมไม่สนใจอะลูก
กินไม่เป็นเหรอ
ก็หนูเคยกินอยู่แล้วอาหารเปียกน่ะ
จะไปเลือกดวนใหม่ทำไม
อย่านะ อย่านะ อย่าทำแบบนี้นะ คนซื้อมาเสียใจนะ
กินไม่เป็นเหรอ
อย่านะ ก็อาหารเปียกนะ ทำไมจะกินไม่เป็น ไม่ถูกปากก็จะไม่กินเลยเนี่ย
ลองดูลูก
ลองดูลูก ถ้าหนูไม่กินแล้วใครจะกินล่ะเนี่ย ต้อง2ลังนะ48กระป๋องเลยนะลุงหมีสั่งมาให้เนี่ย ลุงหมีเสียใจแย่เลยทำไงดีอะ
เดี๋ยว
ฮะ
รอสักแป๊บก่อนเดี๋ยวไม่ทิ้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยววันนี้ยังไม่ต้องอันนั้น รอให้แบบว่า ให้แอบมากินเองก่อน
ก็อาจจะเป็นยี่ห้อที่ไม่ถูกปากนะคะ ก็เป็นทูน่านะ
หรือว่ามักแต่ของแข็งๆที่
รสชาติจะไม่ถูกปากก็ไม่รู้ ก็ยังไม่ยอมกินนะคะ
มักที่หู ตุ๊กติ๊กสิ
ก็น่าเสียดายมากเลยเนี่ย ลุงหมีอุตส่าห์สั่งออนไลน์มาให้นะ ดูสิ 48 กระป๋อง แล้วใครจะกิน เฮ้อป้าอ้อก็ไม่กินหรอกนะ อาหารแมวอะ่ะ แล้วอันนี้อีกที่ป้าอ้อสั่งขนมแมวเลียมาอีกก็ยังไม่หมดเลย กินยากกินเย็นจริงๆเลยอะ่ะ หล่อเลือกได้ น่าเบื่อจังเจ้าซ่าเนี่ย